88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงของSouth Field นะครับ มีเคสมาให้นะครับ ตรงนี้เคสพลาสติกเนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยตรงนี้นะครับ มันเป็นรอยพับเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ ถ้าเปิดปิดบ่อยๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาของตัวตะเกียงกันนะ นี่นะครับ ตะเกียงเขาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ โป๊ะจะไม่ใช่โป๊ะเดิมนะครับ อันนี้โป๊ะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นโป๊ะเทียมนะครับ ไม่ใช่โป๊ะเดิมนะครับ เป็นโป๊ะเทียมนะครับ มันก็จะเป็นโป๊ะใสนะครับ ถ้าเป็นโป๊ะเดิมเนี่ย มันจะมีลวดลายนะครับ มันจะเขียนเลยว่า South Field นะฮะ นี่ก็คือเป็นเคสด้านในนะครับ ตัวตะเกียงเนี่ยนะครับ มันจะมีรอยอยู่ตรงนี้นี่นะครับ เป็นคราบเปื้อนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นอกนั้นก็ปกตินะครับ มีรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่นิโตก็ติดปกตินะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดปกตินะครับ ใช้งานกับแก๊สซาลาเปานะครับ นะ ถอดเปลี่ยนก็ดึงอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ออกนะครับ นี่ฝาด้านในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวโป๊เนี่ยนะครับ มันจะสูงจากเดิมมานิดเดียวประมาณ 5 มิลนะครับ ของเดิมมันเป็นรู้สึกว่าจะ 10คูณ10นะฮะ อันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น 10คูณ 10.5 นะครับ ขนาดของโป๊ะนะครับ เป็นรุ่นแบบ 3 ไส้นะครับ 3 ไส้ เดี๋ยวถอดออกให้ดู นี่นะครับ แบบนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกได้อีกนะ อันเนี้ย เนี่ยนะครับ มันดึงออกได้หมดเลยนะฮะ ประกอบกลับไปก็ง่ายๆนะครับ แบบนี้ เอ๊ะ หรือว่าจะใส่ผิดทางหรือเปล่า ต้องใส่ทางนี้ดิ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็โป๊ะใส่ ปิดฝา แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวหูยกครับ มันจะเห็นเดือยโผล่มานี่เล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือปกตินะครับนะ หิ้วอยู่ปกตินะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ ปกติเลย มาดูการทำงานกันดีกว่านะครับ วิธีใช้งานเนี่ยก็จะใช้กับนี่นะครับ แก๊สซาลาเปานะครับ อะไรก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นของจีนก็จะถูกหน่อยนะซาลาเปาจีนนะครับ แต่นี้เอามาไว้ให้ test นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูกัน บิดให้พอตึงๆมือนะครับ ฟังเสียงนะครับ แก๊สออกปกตินะฮะ 3ไส้นี่แบบสว่างมากนะครับ เร่ง หรี่ ขออนุญาตไม่เปิดนานนะฮะ ตะเกียงมันระบบมันปกติใช้งานได้ปกตินะครับ ทางร้าน test เรียบร้อยนะครับ เนี่ยถ้าเปิดนานมันเหม็นแก๊สขออภัยนะครับจริงๆนะครับ ตะเกียงใช้งานได้ปกติครับผม มีริ้วรอยตามสภาพนะครับ